ปีสองมีคนไหนแซ่บๆไหมคะ
ยังไม่ได้ชิมนะ เอา
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับพวกเรารายการ
นำเสนอหน้าค่ะ วันนี้นะคะพบกับดิฉันมาเฟืองค่ะ
มาไฟค่ะ
มากรูด
มะนาวมะพร้าวส้มโอพอแล้วได้แล้วพอแล้ว
พอแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อุ้ยตอนนี้เราอยู่ที่วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีไงล่ะคะหรือเรียกง่ายสั้นว่า
วสสอุบลค่ะ
เอ๊ะได้ยินข่าวไว้ว่าเขาได้รับวันนี้เขาเปิดรับสมัครรอบรับตรงจากพื้นที่ ซึ่งเป็นวันที่ 20 ถึงวันที่ 29 มกราคมนี้นั่นเอง
ค่ะ เราไร้สาระกันมามากพอแล้วนะคะ ต่อไป
ไร้สาระยังไง เมื่อกี้มีสาระตั้งเยอะอ่ะ
ต่อไปเราจะเข้าสู่ช่วง
สาระ
แน่
สาระเนี่ยที่ไหนก่อน
ตามมาค่ะ
ไป
ตอนนี้เป็นยังไงอาการเป็นยังไงบ้างคะ
แล้วเข้าไป
ก่อน
เข้าไปใหม่
คือแบบดูจริงจังมากเลยนะคะ
พี่เมย์
คือเก่งเนาะ
ลุกขึ้น
ขอหันมานิดนึงได้ไหมคะ เปิดหน้าขอเปิดหน้านิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอ้ my god
เคยได้ยินคำนี้ไหมปกติมีเรียนก็อยากเลิกอะไรนะ ลืม ตั้งมันพูดต่อ
เอาใหม่เอาใหม่พอได้ไหม
ไม่ได้ไม่เอาพูดเลย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ก็ถามสิชื่ออะไร
จากที่ไหนคะเนี่ย
ลำพูนครับ
ภาคเหนือ
ลำพูนกาเจ้า
เหนือเนาะ
เยอะเนาะเหนือพูดเหนือให้สักนิดได้ไหมคะ
พูดว่าไงครับ
พูดว่าอะไรดีคะ
พูดอะไรดีแบบเชิญชวนแบบเป็นเชิญชวนก็ได้
เชิญชวนน้องๆคนเหนือมาเฮียนที่อุบลนะครับ
เฮ้ยไอ้บ้า ก็
ไอ้บ้าภาษา
แค่นี้แหละเนาะรบกวนเขามากเกินไปแล้วเขาเหนื่อยนะเนี่ยเขายืน
มีเพื่อนไหมนี่
ปกติมีเพื่อนไหมคะ
มีครับ
มีอยู่แล้วมึง
อ้าวก็คบคนพาลพาลไปหาผิดไงคบเราดีแล้วพาไปหาแม่ยาย
ตายแล้วตายแล้ว
ได้ข่าวว่าเราเดินมาที่ตึกทันตะนะเนี่ยใช่ไหม
ตึกตันตาค่ะ
ศูนย์บริการชุมชนเนี่ย
สักนิดหนึ่งเราไปดูอาจารย์ดีกว่าว่าแซ่บขนาดไหนค่ะ
ได้ยินข่าวว่าคือแซ่บมาก
จริงไหมเนี่ย
แซ่บจริง
ได้ยินข่าวก็ต้องไปดูค่ะ
ไปค่ะ
ทำไมหรอ
อาจารย์สอนอะไรบ้างคะ
อาจารย์ก็สอน
อาจารย์สอนอะไรนะคะ อาจารย์
สอนให้รักในความรู้
ว่าไปว่าไป
ไม่รู้เลยว่าเล่นไปแล้วมุกนี้โกรธไปคัดซีนนั้นออกนะครับ เอาซีนนี้อาจารย์ขอยิงมุกนี้ก่อน
จริงๆอาจารย์เรียนสอนอะไรคะ
อาจารย์สอนทันตะนี่นะครับ ก็มีสอนแลบบ้าง เมื่อกี้พาไปดูแลบกันหรือยัง
ยังเลยค่ะ
อ้าวงั้นอาจารย์พาเดินดูแล้วกันเดี๋ยวไม่มีซีนเดี๋ยวซีนไม่เยอะไปครับ ไปดูว่า
ได้
ที่ฝึกปฏิบัติกัน
ค่ะ คืออาจารย์ดื่ม
อาจารย์ไม่หิวข้าวเหรอคะ
จริงๆโอ้ my god เพิ่งเคยเข้ามานะคะอาจารย์จริงๆเพิ่งเคยเข้ามา
ที่ฝึกปฏิบัติก็คือให้ฝึกจริงเลยจะมีคนไข้มาฝึกหรือว่าฝึกกับเพื่อนๆก็จะฝึกกันในนี้ อันนี้ก็ สำหรับก็ให้ใครน้องๆคนไหนที่ต้องการมาเรียนโอเค ให้อาจารย์ถือเองเลย โอเค ได้เลย เหมือนเราไม่นัดกันมาโอเค เนี่ยก็คืออย่างเงี้ยครับถ้าใครมาเรียนก็จะได้ฝึกปฏิบัติจริงเลยก่อนที่จะลงไปในชุมชนจริงๆ
ค่ะ
เมื่อกี้ไปสัมภาษณ์น้องปีไหนมา
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
อ๋อปีหนึ่งอาจจะยังไม่รู้อะไรมากมาย แต่น้องอาจจะได้ขึ้นเขียงกันบ้างแล้วเพราะว่าพี่ๆถูกจับตรวจอะไรเงี้ย ก็
ตรวจเลยคะ
ตรวจภายในช่องปาก ภายในช่องปาก
ว่าไปแม่เป็นบอกให้แบบ
ทำไม มันเป็นอะไร
อยากตรวจภายในช่องท้อง
อยากตรวจหรืออยากโดนตรวจ
เอา
พอเสียบคลิปอะไรออกมาโอเค ก็เนี่ยครับก็แนะนำว่าถ้าสมมติว่าใครอยากมาเรียนก็ได้เลย เพราะว่าจบมาก็เป็นหมอฟันน้อย
หมอฟันน้อย
แต่ว่า
อุ้ยแล้วหมอฟันน้อยนี่ยังไงคะแล้วไม่ฟันน้อยฟันใหญ่หรอคะ
แม่มี
ก็ว่าไปหมอฟัน เหมือนไม่นัดกันมาอีกแล้ว
ไม่นัดค่ะ
ก็คือหมอฟันก็ทำฟันได้ปกตินะครับขุดหินปูนอุดฟันถอนฟันอะไรอย่างเงี้ยเราจบไปก็ทำงานตรงนั้นจะไปทำงานส่วนมากก็เป็นการส่งเสริมสุขภาพซะมากกว่า โอเคเนาะ
ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
เล็งคนไหนไว้หรือเปล่าในหลักสูตรนี้
บ้าไม่มี
เนียนหนึ่งโอเค ยังไงก็ไป
ที่ปีสองมีคนไหนแซ่บๆไหมคะ
ยังไม่ได้ชิมนะเอาได้เหรอคัดทีนี้คัด
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
อุ้ยห้องสมุดนั่นเองค่ะอยู่
ตอนนี้สาขาเทคนิคเภสัชกำลังทำอะไรเราต้องไปชมค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่คะ
สวัสดีค่ะทำอะไรอยู่กันคะ
อ๋อกำลังทำงานค่ะ
แนะนำตัวให้เพื่อนๆน้องๆรู้จักได้ไหมคะ
โอ้ย
เปิดแมสได้นิดนึงได้ไหม
เปิดแมสได้ไหมเอาอยากดูหน้า
น่ารักตะมูตะมีมาก จากไหนคะเนี่ย
อยู่จังหวัดอะไรคะ
อ๋อยโสค่ะ
ยโสธร ตอนนี้กำลังทำอะไรคะ
กำลังเปิดดิดค่ะ ดิดยา
Oh my god
กังวลไหมนี่
กังวลค่ะ เพราะว่าทำแบบว่ากังวลนะคะ เพราะว่าทำแข่งกับเวลาค่ะ
โอเค ตอนนี้เราก็คือรบกวนเวลาเขาขอหนึ่งคำพูดได้ไหมว่า
ขอหนึ่งคำพูดอะคำพูดอะไรคะคำพูดอะไรคะ
เธอต้องพูดสิ
พูดคำนี้ได้ไหมยายกินน้ำลายน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยค่ะ พูดค่ะ
ยายกินนะเออแล้ว
เอ้ยแก
เอาเร็ว
ขอรอบหนึ่ง
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
เลิศ ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะตอนนี้เราก็จะไปแล้วนะคะเรารบกวนเวลาเขามามากพอแล้วนะคะก็คือเขาแบบว่า เขาเรียนอยู่อะเนาะ
สอบเขาเรียนเขาทำงานนะคะพวกไร้สาระก็ ไปดูต่อไปดีกว่า
แต่ละเน่เออไม่ต้องไร้สาระ มา
ไปชมต่อไปเลยค่ะ กว่าเนาะ
เชิญชวนค่ะเชิญชวนนักศึกษาใหม่ซึ่งเราจะเปิดรับรอบที่1เลยก็คือวันที่18ถึงวันที่29มกราคมนี้ก็อยากให้อาจารย์อ่ะเชิญชวนรับนักศึกษาน้องม.6
เชิญชวนนักศึกษา
อะไรแบบเนี้ยอยากให้เข้าน้องอ่ะเข้ามาเรียน
น้องม .6 หรือน้องที่จบไปแล้วหรืออะไรต่างๆค่ะ
ใช่
ก็จริงๆแล้วเราจะมีการรับนักศึกษาทั้งหมด 3 รอบนะครับ ก็จะมีรอบ รับตรงพื้นที่แล้วก็รอบ admission นะครับ ก็มีทั้ง 2 รูปแบบนะครับ ก็จะมีทั้งที่กำลังจะจบมัธยมศึกษาปีที่ 6 แล้วก็ พัฒนาบุคลากรนะครับ ซึ่งจะเป็นแบ่งครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่มีความสนใจทางด้านวิชาชีพนี้นะครับ ไม่ว่าสาธารณสุขชุมชน ทันตสาธารณสุข แล้วก็จพเจ้าพนักงานเทคนิคเภสัชกรรม ปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์นะครับ ก็ถ้ามีความสนใจก็มาสมัครกันเยอะๆนะครับเนาะ
ก็เชิญชวนนะคะน้องๆเนาะ
เชิญชวนเนาะค่ะเนาะ
ให้ เข้ามาสมัครหรือเข้ามาเรียนกันเนาะ
ใช่
ในวิทยาลัยของเรา
ใช่เพื่อจะแบบว่านำความรู้อะไปใช้ในแบบว่า อาชีพของเราช่วยเหลือเนาะเพราะว่าเราเรียนสายนี้เราก็ต้องช่วยเหลือผู้คนน่ะ
ใช่ค่ะ
นั่นแหละ ก็อย่าง
สุดท้าย
ก็สุดท้ายนี้นะคะก็เราจะปิดจบไปกับพร้อมกับอาจารย์เลยเนาะค่ะเนาะ
ดีกว่า <laughs> ก็
เหนื่อยมากพอแล้ววันนี้คือแบบอ้อมวิทยาลัยเรือนอะไรนะ
เราไปเยอะที่มากแล้วเจอพบเจอ
เยอะที่เนาะเยอะที่
เยอะที่
เยอะที่
พบเจอคนในวิทยาลัยก็ประมาณหนึ่ง
สาขาต่างๆหลักสูตรต่างๆคือแบบว่า มีความเป็นของตัวเองอ่ะคือแบบว่าเขาก็แบบเน้นของตัวเองอ่ะเนาะคือแบบดีจริง
แต่ทุกสาขาก็คือเลิศแล้วก็ปังมาก
ๆปังจริง
ปังมากจริง
อือหือก็สุดท้ายนี้นะคะก็ อยากจะให้ทุกคนนะคะมาสมัครกันเยอะๆนะคะย้ำนะคะวันที่18ถึง29มกราคมนี้ค่ะรอบรับตรงจากพื้นที่นั่นเองค่ะ
ค่ะก็อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ <laughs>
สำหรับวันนี้นะคะ
สำหรับวันนี้
ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายจะไปแล้วนะคะทุกคน
ใส่เสลี่ยงไป
เอาประตูก็ปิด เอา หลัดประตูไม่ปิดค่ะ ตัวเราลืมกดชันโอ้ ไปค่ะ